สวัสดีครับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นเพลงใครคนนั้นนะครับเป็นแบบของผมเองนะครับว่าจะมีเกา มีลูกเล่นมี เล่นเล็กๆน้อยๆต่างๆนะครับมีแทรกตีคอร์ดเล็กน้อยนะครับลองดูนะครับลองฟังที่กีตาร์เป็นหลักดูนะครับ ขออนุญาตเบาไมค์นิดนึงนะครับแล้วก็เลื่อนมา ให้ได้ยินกีตาร์ชัดๆหน่อยนะครับ ลองดูนะครับเริ่มตั้งแต่ intro จะลองเล่นจนจบดูนะครับ
การเวลาทำให้เราต้องจากกัน ความผูกพันไม่เคยจางหาย ยังคงนึกถึงวันที่มีความหมาย อยู่เสมอ หวนคิดถึงใครคนนั้นที่จากไป ป่านนี้เธอจะเป็นเช่นไร ได้แต่ฝากไว้ผ่านสายลมความห่วงใย ช่วยส่งถึงเธอ ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงจำเรื่องราว ร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นจากความฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง เราคิดถึงเธอ กอดแน่นแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องปล่อย ฝันดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตื่น ก็เลยเก็บเรื่องราวที่ไม่อาจจะย้อนคืน ฉันคงต้องเข้าใจ ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงจำเรื่องราวทุกวินาทีที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝั ฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ตาขึ้นมา ตื่นจากความฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวัน แอบยิ้มทุกครั้งคราวคิดถึงเธอ ยังคงจำเรื่องราว เธอและฉัน ไม่เคยลืม ยังมีคำภาวนา จากใจฉัน ให้เธอ อยู่เสมอ ยังคงคิดถึงเสมอ คงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝัน ฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นจากความฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งคราวคิดถึงเธอ แต่ใครคนนั้นแอบยิ้มทุกครั้งใครคนนั้นที่ทำให้จำ ก็สุขใจ
นะครับร้องก็ไม่ค่อยถูกนะครับ นี่แต่พยายามเล่นให้แบบหลายๆอย่างนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวที่จริงไม่ต้องมาเล่นปนๆแบบผมก็ได้ จะเล่นเกาอย่างเดียวเล่นตีคอร์ดอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือจะเล่นตบ นะครับก็แล้วแต่ถนัดแล้วแต่จะประยุกต์กันไปนะครับแต่อันดับแรกก็ต้องเล่นเล่นแล้วก็ร้องให้ได้ก่อนนะครับผมเองก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับเพลงนี้เสียงสูงนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันเพลงหน้าครับก็หวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าพยายาม ถ่ายให้ เห็นทั้งมือซ้ายมือขวาก็ถ้าเป็นแบบผมผมก็จะเล่นแบบนี้นะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับกีตาร์เปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าคนเล่นก็จะถ่ายทอด อะไรที่เป็นแบบของตัวเองนะครับสำคัญคือเราเล่นกีตาร์เนี่ยต้องควบคุมกีตาร์ให้ได้นะครับแล้วก็เล่นมันเหมือนเป็นคนเล่นสักอย่างนะครับและสุดท้ายกีตาร์ก็จะเป็นสิ่งที่รู้ใจเป็นเพื่อนเราไปเรื่อยๆครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับ สวัสดีครับ